สวัสดีค่ะเด็ก
วันนี้มาพบกับคุณครูปูและคุณครูหญิงนะคะ วันนี้จะพาเด็กๆมาเรียนรู้เรื่องหน่วยข้าวค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นจะชวนเด็กๆมาร้องเพลงกันก่อนนะคะ
ๆมา
มากินข้าวสิค่ะ เพลงมากินข้าวสิพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มกันเลยนะคะ มากินข้าวสิ มากินข้าวสิ กับดีดีกับดีดีมีทั้งแกงและต้มยำ มีทั้งแกงและต้มยำ อำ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 อีกรอบนะคะ ถ้าเด็กๆจำจังหวะแล้ว เรามาร้องพร้อมๆกันนะคะ พร้อมหรือยังคะ หนึ่ง สอง สาม มากินข้าวสิ มากินข้าวสิ กับดีดีกับดีดีมีทั้งแกงและต้มยำ มีทั้งแกงและต้มยำ อำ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 
ค่ะวันนี้นะคะครูปูกับครูหนิงก็จะมีลักษณะของข้าวมาแนะนำให้เด็กๆนะคะมีอยู่ทั้งหมดอยู่สองชนิดค่ะอย่างที่หนึ่งนะคะก็คือนี่เลยค่ะนักเรียนข้าวเปลือกค่ะนักเรียนข้าวเปลือกมีมีเมล็ดสีน้ำสีเหลืองห่อหุ้มข้าวอยู่ข้างในมีขนอ่อนๆอยู่รอบเปลือกนะคะนักเรียนแล้วก็เป็นข้าวที่ได้จากการนวดแต่ยังไม่ได้เอาเปลือกออกค่ะนักเรียน
ค่ะ ข้าวอย่างที่สองนะคะ ก็คือ ข้าวสารนั่นเองค่ะ ลักษณะของข้าวสารนะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นสีขาวนะคะ เม็ดเรียวยาวตลอดเม็ดนะคะ ข้าวสารนะคะ อาจจะเป็นข้าวสารเจ้า แล้วก็ข้าวสารเหนียวนะคะ ถ้าข้าวสารเจ้า เมื่อทำสุกแล้ว เมื่อหุงสุกแล้วนะคะ ข้าวจะ ร่วนนะคะ แล้วก็นุ่มด้วยค่ะ ส่วนข้าวสารเหนียวนะคะ เมื่อหุงสุกแล้วก็จะมีลักษณะเหนียวนุ่มเหมือนกาวค่ะ
ค่ะและต่อไปนะคะก็จะเป็นประโยชน์ของข้าวค่ะนักเรียน ข้าวมีประโยชน์ตั้งมากมายนะคะอย่างเช่นข้อที่หนึ่งนะคะช่วยบำรุงร่างกายเพิ่มพลังงานให้แก่ร่างกายค่ะนักเรียนร่างกายจะได้แข็งแรงค่ะ
ค่ะ อย่างที่สองก็ช่วยเสริมสร้างการเจริญเติบโตของร่างกายนะคะ
ค่ะ ส่วนที่สามนะคะข้าวมีสารอาหารต่อต้านอนุมูลอิสระนักเรียนช่วยให้ชะลอความแก่ค่ะ
ค่ะ อย่างที่สี่นะคะ ช่วยบำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่งสดใส เพราะว่าข้าวมีวิตามินอีค่ะ
และอันและข้อสุดท้ายนะคะข้าวกล้องมีวิตามิน บี สาม ค่ะนักเรียน บำรุงสุขภาพผิวพรรณของเราให้สวยงามสดใสนะคะ
ข้าวทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงนะคะ ถ้าใครกินข้าวทุกๆวันจะทำให้ มีประโยชน์มากมายอย่างที่กล่าวไปนะคะ ส่วนถ้าใครรับประทานข้าวเยอะเกินไป มันจะทำให้เกิดอะไรนะคะ
ทำให้เกิด อ้วนค่ะนักเรียน
ค่ะ คุณครูบอกว่ากินเยอะก็จะจุกแล้วก็จะทำให้อ้วนนั่นเองนะคะ เด็กๆควรรับประทานแต่พอดีและออกกำลังกายด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆออกไปข้างนอกกันค่ะ เราไปดูนะคะที่ทุ่งนาว่าเมล็ดข้าวต้นข้าวมีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะ ติดตามกันเลยนะคะ
แล้วเจอกันค่ะ
นี่ค่ะ นี่เป็นต้นข้าวนะคะ เรียกว่าต้นกล้าค่ะ ที่งอกออกมาจากเมล็ดข้าวเปลือกนะคะ ต้นกล้า พร้อมที่จะนำไป ปลูกหรือว่าเอาไปดำนานะคะ เป็นทุ่งนา เดี๋ยวเด็กๆจะได้เห็นทุ่งนานะคะ อันนี้เขาเรียกว่า ต้นกล้าค่ะ ต้นกล้า
นี่ค่ะเด็กๆทุ่งนาที่เรานำต้นกล้ามาปลูกนะคะ ค่ะและมีอีกหนึ่งอาชีพนะคะที่สำคัญกับข้าวนะคะ คืออาชีพชาวนาค่ะเด็กๆเด็กๆมาดูใกล้ๆนะคะ นี่ค่ะ เขาจะนำต้นกล้า เนี่ยค่ะมาปลูก เนี่ยค่ะ เป็นต้นเป็นต้นนะคะ นักเรียนคะกว่าจะได้ข้าวมาแต่ละเม็ดนะคะ นักเรียนเห็นไหมคะ ว่ามันยากลำบากมากเลย ดังนั้นเวลาเด็กๆกินข้าวเด็กๆต้องกินให้หมดหรือว่าทานให้หมดนะคะ นี่ค่ะ เพราะว่าเราสงสารชาวนานะคะ
ค่ะ กว่าต้นข้าวจะเติบโตเป็นรวงข้าว แล้วก็มีเมล็ดข้าวให้เรานะคะ
ค่ะเราต้องใช้เวลา
มันก็ใช้เวลาประมาณสามเดือนนะคะ ถึงวันนั้นก็จะมี ต้นข้าวที่มีเมล็ดข้าว แล้วก็เราเอาเมล็ดข้าวเปลือกมาทำเป็น ข้าวสารนะคะ
ค่ะสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูปูและคุณครูหนิงนะคะ ก็พาเด็กๆมาชมบรรยากาศนอกสถานที่กันนะคะ เราไปเที่ยวทุ่งนากันนะคะ เรามาเรียนรู้กันแล้วว่าเมล็ดข้าวมีกี่ชนิดบ้างนะคะ แล้วก็มีต้นข้าว มีต้นกล้านะคะ มี การปลูกต้นปลูกต้นข้าวนะคะ การดำนาค่ะ และข้าวนะคะนักเรียนสามารถนำมาแปรรูปได้นะคะนักเรียนอย่างเช่นทำขนมทำข้าวต้ม ทำขนมปังนะคะนักเรียนทำได้หลายอย่างเลยค่ะ
ค่ะอาหารที่ทำมาจากข้าวนะคะ จะช่วยให้พลังงานแก่เรานะคะทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงนะคะ
สำหรับสำหรับอาทิตย์นี้นะคะครูปูกับครูหนิงก็ขอตัวลาเด็กๆไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย